สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้ค่ะ ไปดูกันก่อนเลยค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าที่ทำเองด้วยจาก อันนี้ค่ะเป็นที่ฝาปิดมากระลอง แล้วก็จะมีแบบอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นกล่องปิดได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าผ้าค่ะ มีเสื้อผ้าอยู่ แล้วก็ จะมีเครื่องซักผ้าค่ะ เครื่องซักผ้า ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ไปห้องต่อไปกันก่อนเลย ห้องต่อไปก็จะเป็น ห้องแต่งตัวค่ะ ก็จะมีก็จะเป็น ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะมีนี่ก็จะเป็นขนมเค้ก มีหวี นี่ก็จะเป็นของเครื่องประดับทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีคลิปด้วยค่ะ ชั้นที่สองไม่มี ชั้นที่สามไม่มีค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแก้ว ห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องครัวก็จะมีจานด้วย แล้วก็จะมีถ้วย แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ค่ะ มันเปิดได้ค่ะ ก็ แต่ว่าอันนี้มันหมุนไม่ได้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้มันหมุนไม่ได้ มันเป็นของเล่นของปลอมเฉยๆค่ะ คือไปซื้อมานานแล้ว แล้วก็จะมีที่นั่งมีรู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นแบบฉันฉันฟรียังไม่พัง แต่อันนี้ประตูมันพังเฉยๆ ก็เลยถอดออก แล้วก็เอามาปิด แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็เครื่องดื่มอีกที่นึง แล้ว เครื่องดื่มจากตัวปั๊มค่ะ ก็จะมีอันนี้เป็นตู้เย็นเปิดแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำของเล็ก แล้วก็จะมีตู้ มีเก้าอี้นั่งในขนาดเล็ก ไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องของ เอลซ่านะคะ ก็จะมีนี้ก็จะเป็นกระจก กระจกนี้ แล้วก็จะมีก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ ใช้เป็นเครื่องสำอางได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ ก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเล่น แล้วก็มีกล่องเก็บเปียโน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมอน เป็นตุ๊กตาเฟอร์บี้ เอามาเป็นหมอนที่ที่ก็ได้นะคะ พอดีว่าเอลซ่าก็นอนกับพลอย ก็จะมีหมอน มีผ้า แล้วก็จะ อันนี้ก็เป็นผ้า แบบ อันนี้เป็นผ้าสำรอง จะไปดูห้องแนนซี่กันเลยค่ะ ห้องแนนซี่ก็จะเป็น ก็จะมีของสำหรับเด็กทั้งหมดเลย ก็จะมีที่นอนเด็กอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเตียงของแนนซี่ แล้วก็จะมีหมอนด้วยผ้าเช็ดหน้า แล้วก็อันนี้เป็นผ้าของโรงพยาบาล แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นผ้า อันนี้เป็นผ้าวิเศษ แล้วก็จะมีลิ้นชัก ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ชั้นแรกก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็น กระเป๋าดินสอค่ะ แล้วก็จะมีขวดน้ำแก้วน้ำอยู่ค่ะตรงนี้ อุ้ย ก็จะมีเนี่ยค่ะ ขวดน้ำแก้วน้ำ ก็มีแก้วน้ำค่ะ มีแต่ขวด ชั้นที่สองก็เปิดยากนิดนึงค่ะแต่ชั้นหนึ่งเปิดก็จะมีแอปเปิลกับแอปเปิลแดงกับข้างในก็มีของอยู่แต่มันเปิดไม่ได้เนี่ยเปิดออกมา เปิดลึกๆไม่ได้เลยเนี่ยเปิดมาชั้นหนึ่งก็เปิดปิด เฮ้ยมันไส้จริงๆอ่ะเปิดได้ละก็จะมีวอลเกอร์อยู่ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีซีดี มีขนมหวานด้วยค่ะแล้ว ก็ไปดูชั้นสามกันก่อนเลยค่ะก็ ปิดยาก ชั้นที่สามนี่ก็ยากเหมือนกันค่ะก็จะมีเครื่องประดับมีมีดอกไม้ด้วยค่ะแล้วก็จะมีนี่ก็จะเป็นโบ มีเก้าอี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระเป๋ายักษ์ค่ะ ก็จะเป็นแบบมีกระจกแล้วก็จะมีนี้เป็นกระเป๋ามีครีมกันแดดมี อันนี้ก็จะเป็นฟัตเตอร์ชายค่ะมีตุ๊กตา แล้วก็อันนี้ก็ จะเป็นกระจกค่ะ